สื่อถึงใครไม่ต้องเดา แซนฟาดเดือดทิ้งท้ายสุดพีค ก่อนหน้านี้ทนายตั้มกับแซนวิศาพัชหลังจากที่ทั้งคู่เปิดศึกในโลกออนไลน์เกี่ยวกับคดีแตงโมนิดาก็มาถึงจุดสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่คุณแม่พนิดาแม่ของแตงโมได้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกับแก๊งสปีดโบ๊ทจบลงด้วยดีโดยจ่ายเยียวยาด้วยการมอบเงินสดสองล้านบาทให้กับแม่แตงโมพร้อมเงินเดือนอีกเดือนละ สามหมื่น บาทเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีไม่ตกแก่ทายาท ล่าสุดแซนฟาดอีกรอบเรียกร้องความเป็นฮีโร่เพื่อปกปิดวิธีสกปรกเหมือนจะร้อนตัวโดยแซนวิศาพัชโพสต์ล่าสุดเคียงข้างทนายส่วนตัว Me and my lawyer ต้องเป็นคนเก่งจริงประเภทไหนถึงออกมาร่ายยาวประวัติการศึกษาของตัวเองถ้าไม่ใช่เพื่อปิดปมออกหมายเรียกแล้วยกเลิกทั้งหลักฐานชัดเจนแบบนี้ใช้ความสามารถแบบไหนคะใช้วิธีย้อนอดีตพูดถึงเรื่องที่คุณบิดเบือนความจริงเรียกร้องความเป็นฮีโร่จากสังคมเพื่อปกปิดวิถีสกปรกที่คุณใช้เพื่อยุติบางคดีหรือเปล่าคะเท่าที่เห็นมีความสามารถน่าจะเป็นด้านร้อนตัวนะคะ โดยก่อนหน้านี้แซนได้โต้กลับทันควันหลังจากที่ทางทนายตั้มได้โพสต์ว่าความยุติธรรมถูกพรากไปเพราะเงิน เก้าจุดสอง ล้านคนนอกอย่างพวกเราได้แต่เบ้ปากซึ่งแซนก็โพสต์จัดเต็มสวนกลับด้วยข้อความว่ากล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพรากไปขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณถนัดใช้เส้นสายเพื่อยุติคดีเพราะทฤษฎีทางกฎหมายคุณลอกเพื่อนถึงได้จบทนายช่วยอายจุดๆๆมันบ้างเวลาทวงถามหาความยุติธรรมเพราะสิ่งที่คุณทำคือยัดเยียดความเป็นจำเลยให้คบร.โดยบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สังคมเข้าใจผิดจากนั้นทางด้านทนายตั้มก็ซัดกลับแบบเจ็บๆแสบๆว่าคนทิ้งเพื่อนไว้กลางแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างกล้าแซะคนอื่นว่าอายหมาแบบคุณน่ะเปรียบเทียบกับหมายังสงสารหมาเพราะหมาคือสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์มันไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่ตัวคุณเองถ้าไม่รวยไม่เส้นใหญ่ไม่รอดคุกหรอกบอกเลย